ร้อน เดือนเมษา ร้อนจัดฮะ ไม่ได้เปิดแอร์ด้วย ต่อไป ก็จะเข้าไปดูระดับ คลื่นที่เรียกว่า Alpha Alpha เป็นระดับ ที่เรา เริ่มผ่อนคลายเราเริ่มที่จะนั่งสมาธิอยู่ เราก็ หายใจเข้าหายใจออก ช้าๆ และ ความถี่ของสมองก็จะเริ่มช้าลงหน่อย เห็นไหมคะ ในระดับนี้ ความสังเกตของเราก็จะเปลี่ยนจาก โลกภายนอก มาเน้นโฟกัสที่โลกภายใน ในระดับอัลฟา เราก็จะ ทบทวนความคิดของเราต่างๆ และ ค่อยๆสังเกตความรู้สึกภายในค่ะ เวลาเราเรียนรู้บทเรียนใหม่ต่างๆ เช่นตอนนี้ เราก็จะอยู่ใน ระดับ Alpha State ค่ะ ใครๆที่สนใจ การฝึก เข้าอยู่ในระดับ Alpha State ก็สน้อยแนะนำให้ค้นหา ข้อมูลความสอนบทเรียนต่างๆ หลักสูตรของ คนที่ชื่อ โฮเซ ซิลวา เขาก็ช่วย อบรมลูกเขาและหลายคนทั่วโลกเข้าจากระดับ เครียด ระดับ ประจำวันเข้าไปใน ระดับ Alpha State ค่ะ ในระดับ Alpha State ก็ เริ่มมี Magic นะคะ โอ้ และ ชื่อของ Jose Silva สะกดอย่างนี้ค่ะ J O S E เป็นว่า S I L V A